สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาไปเข้าป่านำกันค่ะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคือโศกคือหมานเติบเดี๋ยวเบิ้งมือนี่เบิ้งดู สิพอปันใดเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะลุยนำกันค่ะเข้าป่าเลยค่ะพอแล้วแต่ว่านี่ขึ้นล้าแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว บ่ทันได้เข้าฮอดในป่าเด้อค่ะ หัวก็มาฮอดป่ามันซื่อๆ นี่ นี่ อุ้ยหัก อุ้ย อืม เอา อันเด็ดขามันไว้จากน้อยก่อนค่ะพี่น้อง ให้มันได้เป็นเชื่อเนาะค่ะเนาะ เอานี่ พูน โอ้ สวยค่ะเอา อืม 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 พูน อยู่ตามมันน้ำคือเก่าล่ะค่ะ นี่เบิ้งพี่น้อง นี่นี่นี่ อืมอืมอืม โอ้ โศกมัน คือเก่าล่ะค่ะมือนี่ ว่าแล้ววะคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นสี โศกโศกสีมันมัน นั่น อ้าว ขาไว้ อืม อืม นี่ อุ้ย น้ำปักมือ อืม อืม เอาใส่ตาค่ะ นี่ อุ้ย อืม นี่ เอา ใส่ตาโอ้ได้หลายดอกเติบค่ะ ได้หลายดอกเติบได้หลายดอกเติบเลยไปพุ่นแม่นี่บ่นอนน่ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งแถวนี้จักหน่อยก่อนค่ะ มีอีกบ่บัดนี้ บ่ทันได้เข้าป่าเลยค่ะพวมสิเข้าป่าพ่อพอดี อ่ะป่าก็หกหก อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะ บ่มีอีกดอกค่ะบัดนี้ไปเข้าป่าซะนะบัดนะ บัดนี้พี่น้องไปเข้าป่าเข้าป่า เบิ่งดู สิได้ตื้มกันอีกบ่ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวพ่อเราสิให้เบิ่ง พ่อแล้วค่ะนี่ แต่ดอกนี้ ดอกนี้ขึ้นล้าแล้วค่ะ ขึ้นล้า เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่พร้อมค่ะ ขึ้นล้า ปล่อยไว้นี่ละค่ะเนาะ อ่ะปล่อยไว้ปล่อยไว้ เขาได้ขึ้น ดอกนี้ใส่ได้บ่ค่ะเบิ่งดู ดอกนี้ใส่ได้อยู่ค่ะ เลยไปพุ่นแมนบ่เนาะบัดนี้ พุ่น เลยไปพุ่นแมนบ่ฮึ โอ้ยบ่แมนดอกค่ะเบิ่งคักแล้ว ใบไม้ เบิ่งทางนี้ดู โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้ก็ ขึ้นล้าแล้วค่ะ ขึ้นล้า น้อยนึงอยู่นี่ พอพอใส่ได้อยู่ค่ะ นี่ นั่น พอได้ตืมกัน พอได้ตืมกันพอได้ตืมกัน เห็นยัง เห็นยังพี่น้องเห็นยัง เหลืองเออเฮออยู่ นี่ นี่ โกลเด้นแชนทราว นั่นพี่น้อง โอ้ดอกสวยทั้งมือนี่ ป้าหกค่ะป้าหก ฮ่า โอ้เป็นคือเห็นอีกอยู่นี่แท้ เป็นคือเห็นนี่แหละ แม่นบ่ ฮะ โอ้บ่แม่นดอกค่ะ ใบไม้ ใบไม้ค่ะใบไม้ เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนึกว่าแม่นๆเอ้าสนะจะค่อยมาเบิ่งต่อ โกลเด้นแชนทราวค่ะ โอ้อันนี้ขึ้นร้านแล้วค่ะบ่เอาเนาะ เอาไว้นี่ล่ะค่ะให้เขาได้เกิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกิดอีกเด้อมาบ่ทันแม่ ได้ดอกหนึ่งเอ้าตื้มกัน ดอกหนึ่งก็ยังดีอยู่ค่ะพอได้ ไปตื้มกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่กะ แม่นบ่นี่เอาบ่แม่นใบไม้ คุณหลอกดาว แม่นบ่เนาะบัดนี้ทางปุ่นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ บูม อุ้ยหัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน มันอยู่เป็นกออยู่ค่ะ อืม เป็นกออยู่นี่ อุ้ย โอ้เป็นตออยู่ บ่ได้หรอกค่ะพี่น้องคือสิได้เท่านี้ล่ะค่ะนี่ พุ่นมันขึ้นอยู่ อ้าวอ้าว ให้เขาเกิดศาสนา โอ้เสียดาย มันเป็นกออยู่ค่ะ นี่บ่นอวันนี้รอนี่ ฮะ บ่ทันเห็นหรอกค่ะ โอ้เสียดายดอกนั่น มันเกิดเพียบแบบพิการไหมคะ เป็นอย่างจังว่าพิการ แบบ มันบ่อุ้ยหาย ไปใส่ละกล้องก็ได้ เป็นอย่างจังว่าพิการ แบบว่ามันบ่เกิด ขึ้นมาสูงอัดลาดบัดเนี่ยพี่น้อง เอากล้อง เดี๋ยวบ่เห็นกล้องเราบัดเนี่ยพี่น้องเลย มันนั่นนั่นค่ะ มันเกิดแบบเป็นกอตุบปุอยู่มันบ่เป็นขาขึ้นมามันเลยง่ายยากค่ะ เลยบ่ได้ซ้ำดอกนะเสียดาย ได้มาน้อยเดียวนึง ตามมันถอกปล่อยมันเกิดเกิดอยู่หั่นล่ะ แล้วมันก็จะเกิดให้เฮากินเองดอก เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่กะ เท่านี้ก็พอได้กินดอกค่ะมื้อนี้นี่ ซ้ำนี่ก็แล้วค่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปสนะพี่น้องออกป่าโอ้ฮ้อนยุงกระตอมค่ะ สันกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง พ่ออยู่นำทางอยู่ละบัดนี้เอา เอาตื้มกันสนะตื้มกัน นี่ นี่ อืม เอา ใส่ตาตื้มกันนะใต้ตา นี่ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวงวดลุ้นมามันก็สีนั่นอีกค่ะพี่น้องมันก็สีเฒ่า พอแล้วก็เก็บไปซะเนาะ เอา อืม อยู่นำทาง นี่ก็อีกน้อยนึง อืม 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 นึกว่ามันหมดแล้ว พร้อมสิย่างกลับออกมาพ่ออีกละ เอา นั่น พุ่น พอพอพออิ่มอิ่มอิ่มมือนี่ ไปแล้วค่ะ มือลุ้นค่อยเอาไหมพี่น้อง ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย